สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiiz Channel วันนี้นะคะพบกับช่วงของมันต้องมีค่ะ ซึ่งช่วงนี้เราก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสุ่มของในเกม Free Fire กันค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าดวงในวันนี้นะคะ และกิจกรรมในเกมวันนี้เนี่ยเราจะดวงดีกันขนาดไหน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้คือแบบว่าสุ่มก่อนนอนเลยมาดูกันว่าเราจะนอนหมอนชุ่มกันหรือเปล่า มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะ เป็นกิจกรรม top up แห่งความมืดนะคะ รับโบนัสเพชรเพิ่มสูงสุด 100% นะคะ ซึ่งสามารถเติมได้ 3 ครั้งต่อ 1 ID นะ กิจกรรมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมไปจนถึง 4 กุมภาพันธ์นะคะ ใครที่จะเติมเพชรเนี่ยต้องลองเข้ามาดูในกิจกรรมนี้เลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน อันนี้นะคะเราจะสุ่มได้รับโบนัสฟรีนะ เดี๋ยวจะลองสุ่มดูว่าจะได้โบนัสเท่าไหร่ จะคิดว่าจะน่าจะได้เยอะอยู่นะ ขอเยอะๆแล้วกัน ได้ 40% เพื่อนๆได้กันเท่าไหร่บ้างคะสำหรับโบนัสอันนี้จะน่าจะดวงไม่ดีอยู่คนเดียวมั้งได้ 40% นะ แต่ก็ได้โบนัสเพิ่มมานะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมนี้ทุกคนยกทัพสุดยอดตำนานลูกซองควงนะคะ M1887 นะ ซึ่งมีทั้งหมดน่าจะ 4 กระบอกนะ ดูจากรูปนะ กิจกรรมนี้ตั้งแต่ 29 ถึง 4 กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน และอันนี้การันตี 8 ทีท่าใหม่อันนี้เล่นได้ตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมนะคะ ไปจนถึง 3 กุมภาพันธ์นะแล้วก็ในเกมนะคะมีกิจกรรม top up ด้วยนะคะ top up ครบ 199 เพชรนะคะรับไปเลย 2 สิ่งนี้ทุกคน skin เยตินะคะ ตัวนี้น่ารักตะมูตะมิสีเข้มสดใสมาก แล้วก็กล้ามนะคะ กล้ามอันนี้เป็นรอยสักแบบนี้นะ จริงๆก็ควรมีไว้แหละ เพราะมันเป็นของแถมฟรีนะ จริงแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะทุกคน กิจกรรมขุมทรัพย์พารวยนะคะ เพียงแค่เราสะสมโทเค็นนะ ก็สามารถเอามาแลกรับของต้อนรับตรุษจีนตรงนี้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมไปจนถึง 6 กุมภาพันธ์นะ นี่เราก็มาทำกิจกรรมตรงนี้นะ login ก็ได้รับโทเค็นนะ หรือว่าเล่นอะไรต่างๆ อันนี้ขยับนิดระเบิดหน่อยก็จะได้ของดังต่อไปนี้นะอยากได้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ระเบิดไหมเฮ้ย เดี๋ยวไปเล่นดีกว่า แค่เดินทางครบ 20,000 กิโลเมตรก็น่าจะได้แล้วแล้วก็มีกิจกรรมนี้นะทุกคนกิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จนะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนถามหานะว่าทอมสันอันนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่นะ จะเข้ามาในกิจกรรมไหนนี่เลยกิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จนะคะวันที่ 26 มกรานะไปจนถึง 31 มกรานะคะ มาดูกันว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไง ซึ่งของในกิจกรรมนี้เนี่ยเอาตรงๆคือจัดมีหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายนะคะเซตนี้นะที่รีวิวไปรอบก่อนเนาะแล้วก็ skin ปืนตรงนี้นะคะยิงครั้งแรกเนี่ย9เพชรโอ้โหเขาลดราคาให้ 50% 9 เพชรเองลองยิงเล่นๆละกันเผื่อแบบได้ชิ้นส่วนโอเคเลิศ ก็ลองมาเล่นดูนะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้สุ่ม8ทีก่อนละกัน ตู้สุ่ม8ทีนะคะ ชุดผู้หญิงอันนี้จัดยังไม่มี เดี๋ยวจัดจะสุ่มเอาชุดผู้หญิงอันนี้นะ แต่จะต้องเลือกเอาของที่จัดไม่เอาออกไปก่อนนะ เดี๋ยวน่าจะเอา2อย่างนี้ออกไปก่อนละกันเดี๋ยวเลือก2อันนี้ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มสุ่มนะคะทุกคน9เพชร ขอให้ได้ตั้งแต่9เพชรเพราะของอย่างอื่นมีหมดแล้วอยากได้แค่ชุดผู้หญิง เรียบร้อยได้แอร์บอร์ด ไม่ต้องสืบจันว่าฉันอาจจะเหมา แต่ว่าชุดผู้หญิงข้างล่างจันว่าไม่น่าจะเหมานะ โหกล่อง เลิศ รอบที่3 99เพชร โอ้โห199เพชรค่ะ รอบที่4เฮ้ย โอ้เกือบจะได้อยู่แล้วอะ ไปดิ ต่อดิ กระเป๋าทุกคน399ขออย่างเดียวขอไม่เหมา เราอยากได้แค่ชุด งานมาแล้วทุกคน เราจะได้อันบนหรืออันล่าง เราอะอยากได้อันล่าง แต่กลัวมันจะได้อันบน แต่พี่ว่าเราน่าจะได้อันล่างว่ะ เพราะว่าปกติอันบนน่าจะออกทีหลัง ฮะ โอ๊ย ตอนอยากได้อันนึงก็ให้อันนึง ตอนจะเอาอันนึงก็ให้อีกอันนึงเนาะ สุดท้ายก็เหมาตู้อยู่ดี โอ้ถ้าไม่ติดว่าชุดผู้หญิงมันน่ารักนะ เดี๋ยวกดเปิดเลยละกันทุกคน เดี๋ยวใส่ชุดนี้เลย อ่ะ ใส่มาละ
My friends call me the rebel.
ชุดผู้หญิงชุดนี้นะคะ น่ารักตะมูตะมีพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่ม skin ปืนM82B นั่นเองนะคะ ความชั่วร้ายของแวมไพร์นะ skin นี้บวกเจาะเกราะ2บวกความเร็ว reload นะคะ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ ส่วนตัวแล้วบวกเจาะเกราะดีนะ เพราะว่า Barrett มันเจาะ ice wall เนาะ แล้วก็เจาะเกราะเข้าไปอีกถ้าโดนตัวนี้น่าจะเจ็บหนักเลยเหมือนกัน แล้วก็ reload ไวด้วย น่าจะสับได้รัวๆเลย เดี๋ยวมาดูก่อนว่าในตู้ปืนอันนี้มีอะไรที่เรายังไม่มีอีกไหม โอ้โห ไม่มีนะ ไม่มี เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่ม เรามีตั๋วอยู่ 25 ใบนะคะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ หรืออาจจะเสียเพชร วันนี้นี่วันเสียเพชรเลยนี่หว่า เฮ้ย ได้เลย เฮ้ย ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ ตู้สุ่ม8ที สุ่มหมดทั้ง8ที แต่ตู้นี้คือกด10เดียวก็ได้เลยทุกคน โคตรดวงดี ตู้นี้ใครสุ่มแล้วหมดกันเท่าไหร่บ้างคะ หมดไปกี่ลัคกี้ ลองคอมเมนต์ดูนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปทุกคนเป็นลูกซองอันนี้เลย มันจะมีแบบสุ่ม1ครั้งกับ5ครั้งนะ 1ครั้งเนี่ยจะ19เพชรนะคะ 5ครั้งเนี่ยจะ45เพชร เฮ้ย อ๋อ สุ่ม5ครั้ง ครั้งแรกเขาลดให้ 50% แต่ว่าถ้าเกิดสุ่ม5ครั้งเนี่ยมันจะหมดเพียงแค่90เพชรเท่านั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวลองมาสุ่ม5ครั้ง1รอบดูก่อนละกัน อันนี้แบบประหยัดประหยัด ไหนหมุนซิหมุน ได้กล่องอันนั้น ได้กล่องอันนี้ ได้กล่องอันนี้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่ได้เกลืออ่ะลอง1ครั้งสักรอบหนึ่งสิ เผื่อจะดวงดีโอ้โหดวงดีกับผีอะไรแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราดูค่าสถานะของปืนแต่ละกระบอกก่อนสีแดงนะคะจะบวกความเสียหาย1นะคะบวกอัตราการยิง2นะคะแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ ส่วนสีฟ้าบวกความเสียหาย1นะคะระยะ2แล้วก็ลดแม่นยำนะส่วนสีขาวอันนี้จะบวกความเร็ว reload 2นะคะ ลบความแม่นยำแล้วก็ไปบวกเจาะเกราะนะมีอะไรอีกอ๋ออันนี้มันให้กดแค่2อันอยู่หรออ๋ออันนี้สีเหลืองตัวนี้นะคะจะบวกอัตราการยิง1นะคะแม่นยำ2แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่เนาะส่วนอันนี้เนี่ยจะบวกเป็นความเสียหาย1อัตราการยิง2แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะเดี๋ยวเราจะเหมาทั้ง4กระบอกเลยมาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่นะคะไปเลยกดทีละ5ครั้งปิดแจ้งเตือนด้วยเอาดิ ตึ๊ด ตึ๊ดโอ้โหหมุน ตึ๊ดโอ้โหหมุน เฮ้ยไม่ได้ M1887 เลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้เข้าไปสักนิดนึงเลยอะทุกคนขอยาดมหน่อยยาหอมยาดมยาอมยาหมองวันนี้ใส่เสื้อชุดนอนเป็ดมาด้วย จะเป็ดหรือไก่ก็ไม่รู้ โอ้ย เกลือนะคะเครือตัวแย่ โอ้โห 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 โอ้ โหหมุนจนตาลายก็ยังไม่ได้สักกระบอกโอ้โหไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลย ไม่มาทีอ่ะเราลองปิดแอนิเมชันดูทุกคนเพื่อความรวดเร็วโอ้โห อันนี้ไม่ได้ อีกทีเฮ้ย ได้เฉย อันนี้ได้ตัวไหนเนี่ย เหมือนจะได้ตัวสีเทานะคะจะได้ตัวนี้มาก่อนเป็นกระบอกแรกเลยนะได้เฉยปิดแอนิเมะปุ๊บได้เลยมันเป็น trick จริงๆนะเวลาเล่นกิจกรรมที่เป็นกงล้อทีไรเนี่ยถ้าปิดแอนิเมชันแล้วมันจะชอบได้ทุกคน มันจะชอบได้เลยอ่ะอันนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้3ทีแล้วนะ9 4 36 360แล้วนะ9 5 45 450 6 7ทียังไม่ได้8ทีก็ยังไม่ได้9ทีก็ยังไม่ได้10ทีก็ยังไม่ได้อีกกระบอกนึงอีกเหรอ11ทีแล้ว12ทีแล้ว13ทีแล้วทุกคน14ทีแล้วโอ้โห เฮ้ยกระบอกที่2จะเท่าไหร่วะ5 16 17ฮะ18ฮะ19เฮ้ย20เฮ้ยเดี๋ยว มันแปลกๆวะวะ 21 22อุ้ยมาละมาตอน23กระบอกนี้นะคะ9คูณ23เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่รู้อะหาคำตอบเอาในใจกันเองแล้วกัน โอ้โหเราได้สีฟ้ามานะเป็นกระบอกที่2นะลองมาเดากันนะคะว่าระหว่างกระบอกนี้นะคะกับกระบอกนี้สีแดงกับสีเหลืองเราจะได้กระบอกไหนก่อนจะเดาว่าเดี๋ยวจะน่าจะได้กระบอกสีแดงก่อน เดี๋ยวเราลองมากดกันต่อทุกคน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งยังไม่ได้4ครั้ง ยังไม่ได้5ครั้งก็ยังไม่ได้นะคะ6ครั้งยัง7ยังนะ8ยังนะ9 10โอ้โห10ครั้งแล้วทุกคน11ครั้งยังไม่ได้12ครั้งยังไม่ได้13ครั้งก็ยังไม่ได้14ครั้งก็ยังไม่ได้15ครั้งก็ยังไม่ได้จะทำลายสถิติไหมเนี่ย16ครั้งโอ้ยกระบอกสีเหลืองได้ว่ะ กระบอกสีเหลือง16ครั้งเองไอกระบอกสีฟ้าเรากดไปตั้งเท่าไหร่นะกระบอก23ครั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่ากระบอกสุดท้ายนะคะเราจะกดไปกี่ครั้ง5ครั้งกี่ครั้งก็คูณเอากันเองนะ1ครั้งผ่านไป2ครั้งผ่านไป3ครั้งผ่านไปทุกคน4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้งโอ้โห9ครั้ง10ครั้งอย่า11ครั้งค่ะ12ครั้งยังไม่มานะ13ครั้งก็ยังไม่มานะ14ครั้งก็ยังนะคะ15ครั้งก็ยังไม่มา16 16แล้วนะ17กระบอกสุดท้ายมาแล้วค่ะ18นะคะ19 20ครั้งแล้วทุกคน จะทำลายสถิติสีฟ้าเปล่า21ครั้ง22ครั้ง23ครั้ง มันหนักกว่าอันนั้นอีกอ่ะ เราลองกดแบบหมุนๆดูดิ เผื่อเราแบบดวงดีได้ดวงดีได้ได้ความเร้าใจ เร้าใจ เร้าใจจ้ะ เร้าใจก็แย่ละอ่ะเราปิดแอนิเมชันเหมือนเดิมดีกว่าดูทรงแล้วจะดวงดีกว่านะคะเมื่อกี้เท่าไหร่นะเท่าไหร่แล้วนับไม่ได้แล้วเกิน23แล้วแน่ๆจริง มาเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองนี่ตึ๊ด เอ้ยกดตอนโอ้โหเดี๋ยวเราจะกดตอนที่มันขึ้นว่ารับเลย M1887 นะทุกคนเดี๋ยวรอมันขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวเราจะกด เอ้ยไม่ได้ ตึด ตึดโอ้โหก็ยังไม่ได้ ตึด ก็ยังไม่ได้ทุกคน เฮ้ย หลายทีแล้วนะ เฮ้ย กระบอกสุดท้ายไม่ออกสักที ขอแบบรัวๆเลยได้ไหมอะจะได้รู้ว่าแบบเราจะหมดเท่าไหร่กันแน่กับกิจกรรมนี้ เฮ้ย มันไม่มาสักทีทุกคน เราจะหมดเป็นหมื่นเพชรแล้วนะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว skin ปืนอันนี้ สุดท้ายแล้วเราก็ได้ครบ 4 อันนะคะ รางวัลใหญ่ทั้งหมด อ๋อ รับรางวัลใหญ่ทั้งหมดแล้ว กิจกรรมถือเป็นอันสิ้นสุดออกก็คือถ้าเราได้ทุก skin ปืนแล้วเราก็จะเล่นกิจกรรมนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เพชรเราเหลือ 80,758 เพชร เดี๋ยวเราเข้าไปดู skin ปืนที่เราได้มาดีกว่านะคะ มันเป็นลูกซองควงเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้นะคะ แสดงในล็อบบี้เลย skin อันนี้แพงสุด <laughs> เวลาถือจะเป็นแบบนี้นะ วุ้งวิ้ง ถ้าเป็นสีฟ้า เวลาถือก็จะเป็นแบบพี่ว่าสวยนะ จริง เอฟเฟกต์มันสวยนะเวลาถือ สีเหลือง ก็สวยดีนะคะ สีขาวมันขาวอมเทาอ่ะอันนี้ก็สวยดีนะ ก็ สำหรับกิจกรรม
My friends call me the rebel.
อันนี้นะคะ กิจกรรมปืนลูกซองควงนี้เราหมดไปทั้งหมด 8,434 เพชร ยังไม่รวมกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีอีกนะคะ วันนี้ก็น่าจะหมดรวมๆแล้วประมาณ 10,000 กว่าเพชรนะ ใช่ไหมหมื่นกว่าเพชรนะ ถ้าใครได้ตัวเลขเป๊ะๆก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะสำหรับ skin อันนี้นะ คะ
My friends call me the rebel.
สำหรับจัดแล้วจัดไม่ได้เล่นซองควงเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ มีไว้ติด ID เสริมบารมีแล้วก็ความเท่ให้ตัวเอง แต่ก็เสริมบารมีทั้งทีนี่หมดไปเป็น 7-8,000 เพชรเลยเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับชม stream ของพี่ด้วยนะใน Nimo TV นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีสุ่มแจกของด้วยนะคะใน live stream ตามเข้ามาดูกันด้วยนะจ๊ะ จะแจกอะไรบ้างรอดูเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝันดีทุกคน ไปนอนแล้วดีกว่า นอนหมอนชุ่มเลยหมดไปหลายบาท
Killer on the loose.